แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า
ขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับคุณกันรัตน์อินใจเอื้อฮะ
ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอ ได้เสมอ
มาอยู่กับผมมาอยู่กับไฟกระพริบกับผมเดี๋ยวนี้เลย
ครับผม
อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน
กันครับโอเควันนี้ก็ได้ รับเกียรติให้มาร่วมงานแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์วันงดสูบบุหรี่โลกปี 2556 ด้วยนะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นต้นแบบของเยาวชนรุ่นใหม่ในการที่จะห่างไกลจากควันบุหรี่แล้วก็เลิกงดสูบบุหรี่ด้วย
ครับ ครับผม ครับผม ด้วยความที่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยอยากให้บอกเยาวชนหน่อยว่าคิดว่าบุหรี่เนี่ยข้อดีผมว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะ
ไม่มีครับ
ข้อเสียมีอะไรบ้าง
เยอะแยะมากครับก็ สิ่งหนึ่งคือที่ชัดเจนมากคือควันบุหรี่เนี่ยนะครับผมทำร้ายทั้งตัวเองและคนรอบข้างคือควันบุหรี่เนี่ยมันจะมีกลิ่นที่เหม็นมากแล้วก็แบบเราจะรู้สึกรำคาญมากแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยควันบุหรี่เนี่ยมีผลกับคนรอบข้างและผลกับตัวเองเนี่ยก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายจะเป็นโรคหัวใจถุงลมโป่งพองหรือว่าหลอดเลือดด้วยครับผม
ครับผม ครับผมนะก็คือเป็นข้อเสียเท่านั้นเหตุผลอะไรกันคิดว่าทำไมวัยรุ่นมันถึงอยากสูบบุหรี่กันเหตุผลอะไรฮะ
ผมว่าจะเป็นค่านิยมที่ผิดๆครับในการแบบอยากเลียนแบบแบบว่าเฮ้ย
อ๋อเหรอ ครับ
บางทีครอบครัวก็มีผลอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยอย่างคุณพ่อสูบลูกๆอยากจะสูบตามหรือว่ามีรุ่นพี่ที่แบบว่าเฮ้ยตัวเองเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
ครับ คุณพี่เท่ๆอะไรที่คิดว่าเท่
ใช่คิดว่าเท่แล้วก็ไปสูบตามเขาครับผม
ซึ่งไม่ควรนะครับประสบการณ์บ้างดีกว่าอย่างกันเนี่ยเจอประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับบุหรี่ในรอบตัวมาบ้าง
ใช่ อย่างผมเนี่ยมีคุณน้าครับน้าผู้ชายที่เป็นน้าที่แบบน้าแท้ๆแล้วเขาเคยสูบบุหรี่มาแล้วคือพอวันหนึ่งเนี่ยทุกคนในบ้านเนี่ยอยากให้เขาแบบเลิกแล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยอยากทำเพื่อคนที่เขารักก็เลยเลิกบุหรี่ได้แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยสุขภาพเขาดีขึ้นมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่า เราดีใจที่เราสามารถทำให้น้าเนี่ยเลิกบุหรี่ได้
ครับผมถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เยี่ยมมากใครที่เห็นเพื่อนสูบบุหรี่เนี่ยลองดูงานในวันนี้เนาะแล้วก็ลองไปบอกลองไปชวนไปคุยดูด้วยเหตุผลคือแบบนี่มันยุคใหม่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวยุคใหม่อย่างนี้เนี่ยซองบุหรี่มันก็มีการออกแบบใหม่ๆมาเต็มเลยนะเคยเห็นไหมที่เป็นแบบรูปปากเน่าๆรูปเท้าเปื่อยๆน่าเกลียดน่าเกลียดวันนี้คุณกันได้ออกแบบด้วยเมื่อกี้เห็นนั่งระบายสีอยู่เด็กอนุบาลเลย
ใช่ ให้มันน่ากลัวเข้าไว้ ครับ ครับ เป็นวิชาศิลปะย้อนยุคไปตอนประมาณมัธยม
ครับผม ขอดูหน่อยฮะ
ครับ
นี่
เบาๆก็เป็นรูปหัวกะโหลกไขว้
ครับ หัวกะโหลกควาย
ครับหรือว่าหัวกะโหลกไขว้นั่นเอง
ทำไม จะไฟกันเมื่อไหร่กะโหลกทำไมถึงออกแบบเป็นหัวกะโหลกหน้าอิ่มเอมอย่างนี้
เพราะว่าอยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่อยากเป็นเหมือนในรูป
ครับ ครับ
และอยากมีชีวิตกับคนที่คุณรักนานๆ
ครับ
อย่าสูบบุหรี่ครับ
ยังไงก็ตาย
ยังไงก็ตายทุกคนตายอยู่แล้วแต่ว่าตายแล้วกะโหลกดำอย่างนี้นะ
แล้วตายไม่ได้สวยนะ โอ้ น่าเกลียดไปอีกนะ
น่าเกลียดกว่า
ตายมีตายหล่อๆดีกว่านะครับผมคำเตือนแบบไหนที่กันคิดว่าจะส่งผลให้วัยรุ่นเลิกหรือไม่คิดจะลองสูบบุหรี่10คะแนนครับ
ใช่ครับ มีคะแนนด้วยเหรอครับ
มันดูเครียดนะผมไม่ให้คะแนนได้10คะแนนครับ
ไม่ใช้ไม่รับไม่สนับสนุนโฆษณายาสูบไร้ทำลายชีวิต10คะแนนเต็มครับ
ว้าว
ก๊อปปี้มาจากสโลแกนวันงดสูบบุหรี่โลกปีล่าสุด
ข้อต่อไป15คะแนน สำหรับกัน นภัทร
มีคะแนนอีกเหรอ
มีคะแนนคิดว่าบุหรี่ความรักเกี่ยวกันอย่างไรวงเล็บในมุมมองของความรักขีดครอบครัวขีดความห่วงใยวงเล็บปิด
ครับผม ครับ
คิดว่าบุหรี่ความรักเกี่ยวกันยังไงบ้างครับ
ผมว่าบุหรี่กับความรักเกี่ยวกันมากครับคือถ้าคุณอยากอยู่คนที่คุณรักนานๆอยากให้คนที่คุณรักมีความสุขอยากให้เขาได้แบบว่ามีความสุขกับคุณเวลาที่คุณแบบเฮ้ย ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันยกเว้นการสูบบุหรี่ซึ่งบุหรี่เนี่ยมันจะมีผลกับสิ่งต่างๆควันบุหรี่ที่มีผลที่แบบไม่ดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากอยู่คนที่คุณรักนานๆอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงนานๆอย่าสูบบุหรี่ครับแล้วคุณจะมีความรักกับคนที่คุณรักได้นานแสนนานเลยครับ
ครับผม นี่ไงมันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้นี่เองนะครับสุดท้ายฝากถึงเยาวชนหน่อยครับที่กำลังจะคิดจะลองมาสูบบุหรี่อยู่ยังไงดี
ถูกต้องครับ ครับ ก็ฝากถึงเยาวชนนะครับที่คิดอยู่ว่าเฮ้ยจะลองบุหรี่ดีไหมหรือว่าคนที่สูบแล้วก็ตามอยากให้คนได้คิดใหม่ทำใหม่ครับเพราะว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าแทบไม่มีประโยชน์เลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ นอกจากไม่มีประโยชน์กับตัวเองแล้วคนรอบข้างก็ยังแบบว่าไม่ชอบไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลิกได้ควรจะเลิกครับแล้วก็อย่าไปลองมาเลยครับไปทำกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่าอย่างเช่นออกกำลังกายเล่นดนตรีต่างๆหรือว่าติดที่กันก็ได้
นี่
ดีกว่าติดบุหรี่แน่นอน
ติดที่กันก็ได้500คะแนนเต็ม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมสุดท้ายเดี๋ยววันนี้เรามี Mini Concert ด้วย
ใช่ครับ
ต้องเตรียมตัวนะเดี๋ยวต้องมอบเวทีให้ได้เลยสบายเลยเหรอ
สบายเลย สบายเลยครับ
งั้นขอเสียงปรบมือให้กับกัน นภัทรด้วยนะ
ขอบคุณครับ ผมว่าบุหรี่กับความรักเกี่ยวกันมากครับคือถ้าคุณอยากอยู่คนที่คุณรักนานๆอยากให้คนที่คุณรักมีความสุข
ใจเธอสบาย ก็ไม่อยากขอ
อย่าสูบบุหรี่ ครับแล้วคุณจะมีความรักกับคนที่คุณรักได้นานแสนนานเลยครับ
ครับผม
อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสามหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตามเต็มใจให้เธอ